สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ แพรจะมาทำน้ำยาน้ำข้าวปุ้นซาวนะคะ เพื่อนๆอาจจะรู้จักหลายๆคนอาจจะรู้จักนะคะ น้ำข้าวปุ้นซาว นะคะ น้ำครึ่งลิตรนะคะ แล้วก็กะปิ1ช้อนนะคะ แต่ของแพรตัก2รอบเมื่อกี้ แล้วก็คนกะปิให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากที่คนกะปิละลายแล้วนะคะ ส่วนประกอบสำคัญเขาก็จะเนี่ยแหละค่ะ มีกะปิปลาร้านะคะเพื่อน แต่ว่าใครอยากจะเติมอะไรอย่างอื่นที่อยากให้มันนัวเพิ่มก็ได้นะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แต่ว่าขาดไม่ได้ก็คือกะปิกับปลาร้าค่ะ นะคะ ขั้นตอนต่อไปปลาร้าค่ะ วันนี้จะใช้ปลาร้าปรุงสุกนะคะ
ของใครคะเนี่ย
ของไม่มีบอกชื่อเลย
ไม่มีอะไรจ่ายอยู่
ไม่บอกหรอก ต้องการ1ช้อนนะคะ พอแล้วนะคะ ไม่เยอะมาก
ช้อนร่วงลงไปแล้วนะคะ
ปลาร้า1ช้อนนะคะ แล้วแต่เพื่อนจริงๆก็เอาใส่ประมาณนี้ก่อน ถ้าไม่พอค่อยเติมนะคะ เดี๋ยวเค็มไป คนให้เข้ากันเลยนะคะ น้ำตาล จะใส่ไม่เยอะนะคะ ครึ่งช้อนค่ะ เพราะว่าต้องการให้หวานน้อยน้อยกว่าเค็มนะคะ ต้องการให้เค็มนำนะคะ จริงๆรสชาติของน้ำยาข้าวปุ้นซาวก็คือ น้ำข้าวปุ้นซาวก็คือจะเค็มหวานนะคะ แล้วก็ มันจะมีความนัวของกะปิ นะคะ เพิ่ม คนให้ละลายเลยค่ะ น้ำตาล เนี่ยค่ะ ขั้นตอนก็เครื่องปรุงก็มีเท่านี้นะคะเพื่อน แต่ว่าของแพรจะแอบ นิดนึงนะคะ ชูรสจ้า จึ๊บ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชิมนะคะ ถ้าได้ที่ก็ พอนะคะ แต่ว่าตอนเราไปกินเราจะต้องมีการเติมพริก แต่กรณีของแพ้นะคะ วันนี้ไม่มีใครกินด้วยก็เลยจะเติมพริกลงไปเลยนะคะ พริกขั่วนี้ค่อนข้างเผ็ด จะใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พริกผงค่ะ ได้กลิ่นหอมแล้วผงพริกผงด้วย อย่างของแพรเมื่อกี้ครึ่งช้อนนะคะ มันจะความหวานไม่แทบจะไม่มีเลยก็ ไปอีกครึ่งช้อน เนี่ยค่ะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมถ้าโอเคก็พอได้แล้วนะคะ ประมาณนี้คือจะไม่มี พวกผัก หรือว่าใครจะใส่กระชายก็ได้นะคะ จะไม่มีเนื้อปลานะคะ เพราะนี่คือน้ำยาข้าวปุ้นซาวจะเป็นน้ำปลาร้าค่ะ เพื่อนๆค่ะ เหมือนน้ำปลาร้ามาปรุงนะคะ แต่ว่าต้องเพิ่มกะปิลงไปนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยทานนะคะ มันจะมีความนัวกะปินะคะ เพื่อนยังไงก็ลองทำทานกันดูนะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ น้ำยานะคะ น้ำยาปลาร้า คือน้ำยาปลาร้าปรุงจริงๆค่ะ เป็นน้ำยาน้ำข้าวปุ้นซาวค่ะเพื่อนๆ